สวัสดีครับทุกคน นี่ผมเห็นอีกวอร์ดหนึ่งแล้วนะครับ ทุกคนอยู่หลังป่าหญ้าตรงนี้นะครับ ทุกคนนี่ เดี๋ยวไปชมพร้อมกันเลยครับ ผมต้องใช้ความเร็วหน่อยนะครับผม ปลามันจะได้ยังไม่หนีออกไปนะครับผม ชุบ ยังไงครับทุกคน ไม่พลาดนะครับ จังหวะนี้ น่าจะได้ทั้งตัวผู้ตัวเมียเลยนะครับผม ผมเห็นอยู่นะครับเนี่ย มาแล้วครับทุกคน ทั้งผู้ทั้งเมียเลยนะครับ เดี๋ยวให้ชมชัดๆนะครับ เอ้า ไม่ใช่ผู้เมียนะครับทุกคนนี่ ตัวผู้กับตัวผู้นะครับ เนี่ย ตัวผู้ทั้งสองตัวเลยนะครับ ว่าผู้เมีย ผู้ทั้งสองเลยนะครับผม สวัสดีครับ